มีต่อไหมครับ
ลูกพี่กูไม่ทิ้งปืนอ่ะ ลูกพี่กูไม่ทิ้งปืนอ่ะลูกพี่เอ้ยทิ้งปืน
ใช้ปืนเพื่อ
ลูกพี่ทิ้งปืน
มือเปล่าให้สองมีของให้สี่
ลูกพี่ทิ้งปืน
ใครอะ
ทิ้งปืน แบนเลยนะเดี๋ยวจะให้ออกจากห้องให้หมดเลยนะ ถ้าไม่ทิ้งปืนอ่ะ อะไรอ่ะแคนอะไรวะเนี่ย
ไม่ทิ้งอะ
กล้ามาโอ้โหกูบอกตั้งแต่มึงไม่มาลูกพี่กูบอกเป็นร้อยร้อยรอบละ มึงถามคนดูกูเดี๋ย
มันเข้ามาแล้ว
โคตรมั่ว มั่วชิบหายเลยติดตามแล้วนะครับโอ้ยขอบคุณครับ เอาแล้ว ฟอร์มช่างต่อยแล้วล่วงหนึ่งไอ้อ้ำ นักมวยจะแพ้ช่างไม่ได้นะ เฮ้ย ล่วง เอาแล้ว ดูเฮ้ยนักมวยล่วง นี่ไงเด็กช่างยืนรอแล้ว เด็กช่างยืนแอครอแล้ว เฮ้ยต่อย มีการต่อยแล้วนั่งย่อด้วย เอาแล้ว ต่อยแล้วคู่นี้ เอาแล้วโดนนักมวยต่อยล่วงไปแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย นักมวยเหลือ4ตัวเด็กช่างเหลือแค่2ตัวเอายังไง บอกเลยบังเทิง บันเทิงแน่ๆเลยลูกพี่
หมวกกันน็อกก็เอาไม่อยู่
ใช่แล้ว <laughs> หมวกแตก หนีดิลูกพี่ หนีดิพ่อ เอาเลย ท้ามาเดียววันวันตาย เด็กช่างตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวแล้ววิ่งหนี ยังไง วิ่งหนี
บัวขาวเจอบัง 38 ที 59 มีคนติดตาม
เอาแล้ว วิ่งหนี เรียบร้อยโดนล็อกตาย ฟังเด็กช่างโดนเปิดไปก่อนหมัดหนึ่งโดนบล็อกบล็อกก็เอาไม่อยู่จังหวะนี้ เรียบร้อย
อันนี้น่าจะข่างจริงไม่ใช่ปลอม 555
<coughs> ไอ้ไงเอาแล้วมวยต่อยล่วงแล้วลูกพี่เอ้ย ต้องมวยต่อยล่วงแล้ว ช่างเหลือแค่ตัวเดียวเอายังไง เด็กช่างเหลือแค่ตัวเดียวเอายังไงวิ่งหนีลูกพี่วิ่งดิเอสวนมาด้วยมีการสวนมา หนีเหมือนชีวิตจริงแหละลูกพี่เอ้ย
ตัวเดียวอีกแลเว
หนีเหมือนชีวิตจริงแหละลูกพี่เอ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกียนแล้วเกียนแล้ว ไอ้พวกนี้มันเกียนแล้ว เดี๋ยวนะดูไว้เลยนะ ไอ้พวกที่เกียนอยู่แคนอะไรบ้างนะเดี๋ยวกูจะประจานแคนมันให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน ล่วง ดนตรีนะลูกพี่ หนีแล้วนี่แหละ หนึ่งหมัดแล้ว
เด็กช่างต้องปืนดี้
เด็ก โอ้โหเด็กช่างไม่สู้แล้วเหรอลูกพี่เอ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยเด็กช่างไม่สู้แล้วหนีแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยฟอร์มช่างเอาหน่อย เด็กช่างหนีโคตรไวลูกพี่เอ้ย
วิ่ง4 คูณ 100 555
เด็กช่างนะหนีไวจัดเลย เหมือนชีวิตจริงเป๊ะ วงมันบีบลงแล้ว เอายิงหัวบ้างครับ
เจอแต่โปร
ไฮไลท์อีกแล้วลูกพี่เอ้ยไม่ใช่ไฮไลท์อันนี้ห้องนักแข่งเท่านั้น ไม่เอาไฮไลท์ เด็กช่างวิ่งแล้ววิ่งแล้ว4 คูณ 100ลูกพี่เอ้ย มีการวิ่งตายวงนะมีการวิ่งตายวงอ่ะ
มันใช้หมัดอัดหัว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งเดเอลูกพี่เอ้ย มันมุมตามเราแล้ว
ห้อง 5ห้องอะไรพี่
เดี๋ยวคิดก่อน แล้วเอาแล้ว เด็กช่างประธานนักมวย นักมวยโดนเด็กช่างต่อยล่วงไปแล้วนะ ลุมพินีต้องการตัวลูกพี่เอ้ย ลุมพินีต้องการตัวล่วงหนึ่ง ล่วงสอง นักมวยต่อยเก่งอ่ะ มันวัดปืนกันแล้วลูกพี่
ยิงทำไม
ไอตัวนี้โคตรเกรียนอ่ะ มึงจะเรียกมันมานี่กูจะจับตบสักทีหนึ่ง
ช่างปืนมวยหมัด
เรียกมันมานี่กูจะตบมันสักทีหนึ่ง หนีแล้วหนีกระเจิงแล้วหนีกระเจิงแล้ว กล้าตีหน่อย เบลอะตายแน่ๆแหละลูกพี่ หัวใจไม่เคลื่อนเลยอ่ะ หัวใจใน YouTube เยอะกว่าใน TikTok อีกบอกให้ เอาแล้วมันซื้อปืนได้แล้วมันวัดกันแล้ว เรียบร้อย
ตัวตึงหมัดของเพลนปัดเนีย555
เรียบร้อย โอ้โห
ดูทวิตจนหัวชาหมดแล้วครับ
ปืนมันถูกอย่างนี้แหละ ก็เลยอาจจะมีใช้ปืนยิงกันบ้างอ่ะ ชีวิตจริงนะ ชีวิตจริงถ้ายิงขนาดนี้ไม่ตายนะ มึงขายทิ้งเหอะปืนมึงอ่ะ
ทำปืนพกเหมือนปืนรูดได้ไง55
เบลอ หลังหักดิลูกพี่วิ่งตรงๆงี้ ต่อยเลยตี ใช้หมัดเลยลูกพี่หมัดเลย เอาเลยตี โดดลงแล้วต่อยเลยวันวันอ่ะ โอ้ย เอาแล้วไปแล้วแมงมุมตามไปแล้วขยุ่มขยุ่มขยุ่มด้วยเห็นปะ หมัดเลยลูกพี่หมัดเลยเฟรมหมัดเลย หมัดเลยเฟรม มึงแค้นอะไรกันวะเนี่ย พี่เล่ามาเป็นที่ปรึกษากันต้องทำไงครับพี่นิสัยดีครับ นิสัยดีพี่ ให้เป็นที่ปรึกษาแล้วครับ อุ้ยนักมวยเหลือตั้ง3 คนนะ เด็กช่างเหลือแค่คนเดียวเองเฮ้ย2-1แล้ว เด็กช่าง1นักมวย2คนดูทายว่าใครจะชนะ กูบอกเลยนักมวยชนะเนี่ย เฮ้ย นั่นไง โอ้โห นักมวยชนะเห็นป่ะ
ทำไมยิงฟรีอะ